เอ๊ะผ้าพันแผลอีกแล้ว
เอาเปิดหาเปิดหาอีกเลย
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เพื่อนเอาไปหมดแล้วมั้ง
นี่ไง ได้มาแล้ว5 อัน
ไม่แบ่งให้เพื่อนมั้งอ่ะ
อยากนั่งไม่แบ่งหรอก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยหนูนั่งได้ แหม
<laughs> โอ้กระเป๋าเลื่อนเออที่ถูพื้น
แหม นะนะนะ
เอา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 
เฮ้ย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 โอ๊ย
เออเดี๋ยวพาหลงหา
ชน ไปเก็บให้พาลงดีกว่า
เออเดี๋ยวพาหลงหาโอ้ล้มหัวทิ่มเลย
โอ๊ะ ทีมแล้ว <laughs> อะไรอ่ะ
เดี๋ยวพาหลงหาควรไปโรงเรียนไหนดี
ไปโรงเรียนไหนอ่ะ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ไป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 วิทยาศาสตร์เขามารอกันหมดแล้วเนี่ยพ่อ
อืม
เนี่ย ตรงนี้ไม่มีเก้าอี้ขอนั่งหน่อยขอ เฮ้ยเมื่อกี้หนูเห็นคุณเจ แต่เพื่อนอีกไปแล้วนี่ไงคุณเจ
อืม อืม
พอหนูไหล หนูไหล
อืม
เอ๊ะ
เออใครได้เลยนะเออ
หนูนั่งแล้ว
<laughs>
แป๊บนึงหนูขอนั่งปกติด้วยกันมันเลื่อนอ่ะหนูไม่ชอบ
เออ
เทเดน พ่อหนูเจอฝาแฝดคนนู้นกับคนนั้นน่ะแต่หนูไม่ใช่ฝาแฝดนะหนูแค่เหมือนชุดเฉยๆดูดิเหมือนกันมาก
อืม
แต่นิวแค่มีรอยสักเห็นไหม เห็นรอยสักข้างหลังไหม
อืม เออ
เฮ้ย อะไรอ่ะ30 นาทีผ่านต่อไป
30 นาทีต่อมา
อุ๊ยฝนตก
ฝนตก
ไม่นะทำไมล่ะ ทำไมฝนตกอ่ะ ครูขาหนูไม่รู้เลยค่ะหนูกลัวเพื่อนแย่งที่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเขาบอกว่าอะไรอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
อืมซอมบี้
ซอมบี้เหรอ ซอมบี้อยู่หน้าฝนก็ต้องเป็น
อืม
ซอมบี้ฝน
นี่นะซอมบี้ไอ้ข่าวเอสแปลว่าอะไร
ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยเปิด ไปแล้วจะไหน <laughs>
<laughs> ใครขึ้นไปอยู่บน ใครขึ้นไปเหยียบบนหน้าต่างแล้วนะ
ไม่รู้ เฮ้ยประตูเปิดแล้วจะโอโตอาตีโอโตโอตาตาตีโอโตเอาไม้เบสบอลเรือนี้ดิเอาไม้เบสบอลด้วย
อืม
มันมีนี่ นี่ ขอ ไม่มีใครตีเพื่อน
อืม
<laughs> นี่ไม่ใช่ปีศาจต้องมีซอมบี้สิ
เออเพื่อนขี่จรวดไปแล้ว
จะ เอาเพื่อนหาย เพื่อนหาย
อืม
มันมาแล้วมันมาแล้วอะไรอ่ะ
วางแผ่นบนหน้าต่างเพื่อป้องกันโรงเรียน
อ๋อโอเคอันนี้เรารู้ไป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 เห็นรูปไม้นั้นไหมเราต้องไปที่นั่น
อืม เลย
เว้ย
วางแผ่น
ลูกเดินก็อย่างช้าเลยอ่ะ
เออ
เดินช้ามาก
นั่นนะเอาจรวดเพื่อนไปดิ
เอ้ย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 นั่งไม่ได้เอ้ยติดแล้วก็อีกเอ้ยเอ้ยโอ๊ยผ่านไปก็เฮ้ยไม่ทันแล้วอ่ะ
เออ
มาเอาไปอีก โอเค ได้มาห้าอัน โอเค
เดี๋ยวมาอีก
ช่วยกันสิเพื่อน
เพื่อนไม่ช่วยเลย
วออางอวาง
วางฉัน
วางฉันอะไรอ่ะวางฉันคืออะไรอ่ะ อ้าวทำไมหนูอิบไม่ได้
ก็ไปหยิบกล่องเมื่อกี้ดิ
เนี่ยอิบแล้วไม่อิบไม่ได้ มันอิบไม่ได้มันจะหมดเวลาแล้ว มันอิบไม่ได้
เออ
ทำไมอ่ะ ไม่เป็นไร
เอาไปเอานั่นนะหยิบอันนั้นแผ่นนั้นนะ
พอ อันนี้ไม่ได้พอช่วยหน่อย
<laughs>
อิบไม่ได้บัก
พอดังเฉย
พอยืนตังเมง
เออพอไม่ยอมมาช่วยเลย
ยืนทำอะไรยืนแกว่งไปแกว่งมา
เออ
เรียกคนอื่นเขาช่วยหนูบักคนเดียวอ่ะนี่ไงพาลงพาลงไม่มีที่เช็ด
โอ้จะจรวดเขาต้องใช้เงินซื้อ70 Robux เนอะ
หนูไม่มีสูตร Robux
นี่ไงเจ็ดเออ
หนู มีสูตร Robux
โอ้ไม่มีตังค์
แหละ ก็คนมันแบบสายฟรีอันนี้ชุดฟรีหมดเลยนะ
เออ <laughs> เออ คน
ชุดฟรีหมดเลย
เออคนสายฟรีเนอะ
สายฟรีสายฟรี สายฟรีไม่รู้ซอมบี้จะมาตัวไหนขอแอบในตู้ก่อน <laughs> เฮ้ยไปหาเยี่ยมครูดีกว่าสวัสดีครูอ้าวครูหาย ครูหายพ่อครูหาย
เออ
อะไรอุ้ยเฮ้ย
ครู วิทยาศาสตร์
ไฟสีม่วง น่ากลัว
อ๋อใครขโมยเก้าอี้ครูมานั่นน่ะ
ใครขโมยอ่ะ ทหารมาช่วย
อืม
ทหารช่วยด้วยทหาร ทหาร เฮ้ยนี่มันพาโลงนี่หว่า
หัวหน้าผู้เข้าร่วม
คือพาโลง้พาโลงกลายเป็นซอมบี้
โอ วาย
เขาเอาไปทดลองแน่เลย
นั่นแหละเมื่อกี้ไปขโมยทางผาหลงอะ
เพื่อนอ่ะเพื่อนเอามาให้งู
เออโอ้
เราต้องไปที่
ไปที่ห้องน้ำ
ห้องน้ำโอ้โหยิ่งแต่คนเดินช้าอยู่ มัวแต่มาเล่นอะไรนะใช่ไหมพ่อ เฮ้ยนั่นไง ดีนะพวกเราปิดไว้หมดแล้ว
19 วิ
ทุกคน yes เอาเพื่อนทำไมมีสองคนอ่ะ
เออ
อ๋อนี่ไงมาสี่คนแล้ว ลงซ่วมไป อยากกดเพื่อนไอ้เพื่อนมาตีนิ้วเฉยเลยเอาเพื่อนไปตีส้วม เอาเพื่อนมาตีนิ้วอ่ะ เหยียบเลยเหยียบเลยไม่บอกเก็บ
อืม 4 ชั่วโมงต่อมา
4 ชั่วโมง ต่อมา4 ชั่วโมงต่อมา พาโลยังอยู่ไหมอ่ะ พาโลไม่อยู่แล้วอ่ะ
ซื้อจรวดเลย70 Robux
นิวบอกว่านิวไม่มีเงิน นิวบอกว่าใส่ฟรี
<laughs> เล่นเกมสายฟรีครับ
สายฟรีเอ้าเพื่อนหายอีกแล้วโอ้เพื่อนพุ่งไปนู่นแล้ว เฮ้ย
โดนัทเดฟ
ดูนะเดฟโอ้ยเพื่อนรักนิวอ่ะไอ้ เพื่อนตัวป่วนเอ้ย หวังว่าพาโลจะไม่อยู่แล้วใช่ไหม พาโลไม่อยู่แล้วใช่ไหมอ่ะ
ลงไปแล้ว
พาโลไปแล้ว yes เรายังไม่ได้จัดการพาโลงเลยพาโลงไปไหนไปไหนอ่ะ
อืม
ไปไหนดี ไปไหนดีอ่ะอันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตหรอไม่ไปเราไม่ไปเราจะไม่ไปซูเปอร์มาร์เก็ต
ไปที่บัค แอนโก
ไม่ไป ไม่ไปไม่อยากไปอย่าโอ้ยมีแต่เพื่อนพาไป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 อ๋อเพื่อไปหาของกินอ่ะไปก่อนเลยค่ะไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว มา เก็บให้หมดเก็บให้หมด อย่าไม่มีของลงเหลือ
รู้ได้ห้าแล้ว หกแล้วเร็วเก็บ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 
อ๋อนิวเก็บมาได้อันนึง โอ้ปากกระป๋องปากกระป๋องอ้าวครบแล้ว
หยิบแต่เล็กๆอ่า
ครบแล้ว
ครบอย่าง
ครบแล้ว
ครบ30 อันแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว ซอมบี้มาเพื่อหลบสิเพื่อจะไปดูอะไร
<laughs> ว่าน
เฮ้ยเจ้าเฮ้ย ตำรวจโดนัทเดฟรถกัด อ้าว
เออ
เราต้องหนีโดนัทเดฟ
โดนัทเดฟเป็นซอมบี้
โดนัทเดฟยังไม่เป็นซอมบี้แต่โดนัทเดฟรถกัด ไม่นะ ขอฟ้า เฮ้ยเฮ้ยฟ้าใส่ฟ้าโดนัทเดฟ
อืม
ตัวนี้มันยาวเส้นยาวอุ๊ย ไม่นะเขาเราจะเป็นซอมบี้เขาบอก
โอเค we have
อะไรอ่ะ พอดีนะนิวมี อันนี้ที่เก็บมาจากโรงเรียนได้ตั้ง5อัน
เออ ไปให้โดนัทเดฟดิ
โดนัท
เออ
โดนัทเดฟไม่ให้เราเข้าไป โดนัทเดฟเดินมาตรงนี้
เรื่องไง เอายารักษาไปให้ด้วยยาแล้วนะ
นี่ มันให้ไม่ได้นิวติดมันให้ไม่ได้ตำรวจปิดแล้ว
อืม
เฮ้ยเขาให้เข้าไปตรงนี้อะ
อืม
เฮ้ยทำไมอะ เฮ้ย ฉากนี้นิวเคยเล่น ขอนอนกันฉากนี้บอกแล้วนิวเคยเล่น
เว้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยโดนัทเดฟเป็นซอมบี้แล้วเห็นไหมเนี่ย
ว้าย
เว้ย
เอานิวมาอยู่ในคุกคนเดียว
เอา
อ้าย
อ่า
เฮ้ยกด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 
เอาเพื่อนโดนหมดแล้ว
กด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 ปล่อยนะเจ้าโดนัทเดฟ ไม่ ไม่โดนัทเดฟมันปล่อย โดนัทมีพิษ
อืม
เราต้องไปหลบอยู่ที่ถังขยะ
เออแอบในถังขยะเนี่ย
นิวขอชุบนิวก่อนตอนนี้เลือดนิวเหลือน้อยมากโอเคเลือดนิวเต็มแล้วตัวนี้
อืม
อย่าบอกนะซอมบี้มันมา อย่าบอกนะ
อย่างนั้นไปช่วยกันตีที่นั่นนะ
อย่าบอก
นั่นนะไปช่วยกันตีที่หน้าตายเลย
เอาตายแล้ว นิวฟาดไงนิวฟาดมัน
เฮ้ยเพื่อนฟาดแล้วก็
นิวฟาดด้วย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเลเซอร์เฮ้ย เกาะใครอะเกาะใครอะเกาะใคร
เอาเดอะเลเซอร์ตาย
ไม่ยังไม่ตาย
นั่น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 เห็นไหม
ยังไม่น่ามาหลบอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
นั่นโดน
ไม่นะ
เดี๋ยวตาย
ไม่
วิ่งหนีที่วิ่งหนีวิ่งหนีเลเซอร์
เฮ้ยต่อยเลเซอร์
มันต่อยไม่ได้เป็นแสงเลเซอร์วิ่งหนีมันอย่างเดียว
ไม่วิ่งหนีไม่ได้เลยตอนนี้
นั่นนะ
เมื่อไรแสงเลเซอร์นี้จะหาย เมื่อไร
มา
มันมองไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้ เอ้าเลเซอร์หาย
เร็ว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 โดนัทเดฟเหลือเลือดหน่อยเดียว
เฮ้ยกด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 เขาอยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ของกินนะไม่มีเลย ยังไม่มีเลย
<laughs> สายฟรีสายฟรี
โด โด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 
<laughs>
โด โดโดโด หลบก่อน
เออเออ
เอาเพื่อตาย
เออตาย เออเพื่อนโดนโดนัทเหยียบตายเลย
โดนัทพิษ อันนี้ก็โดนัทพิษเหมือนกัน
เออ
เฮ้ยหรือโดนัทเพื่อพลังนี่โดนัทเพื่อพลังซอมบี้มันมา
ตีตีตีไปช่วยกันตีเร็ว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 เออเออ
มันไม่มีใครช่วยหนูตีเลย
เออมันจะวิ่งกระเป๋าหยิบกระเป๋าเออเออเออ เออ
มันไม่มีใครช่วยนิวตีเลย
น่ะเออเออ
มันมีแต่นิวตีคนเดียว
เออ เออได้คะแนนคนเดียวเห็นไหม
เห็นไหมล่ะนิวได้คน
อืม
อีกแล้วนิวมาอยู่กลางใจเมืองด้วยอ้ายโดน
อ้าว
ขอเพิ่มก่อนได้ไหมอะตัวเนี้ย เลือดเหลือน้อยอะโอเคเต็มแล้ว อ่ะกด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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หนูกินโดนัทเพิ่มพลังไปแล้ว
โดนัทเดทมันจะตายแล้วนั่นน่ะ
yes โดนัทอันนี้มาอีกแล้วเฮ้ยนี้มีสองอัน
เออวิ่งหนีวิ่งหนีเพื่อจะตายก็
เอาว่าจะตายอยู่แล้ว เพิ่งรอดมาจะตายอีกแล้ว
อ่าอ่า เพื่อใช้ยาแก้พิษแล้ว
เอาเพื่อนก็ตายคนหนึ่งโอ้ย
เออ
เหลือนิวคนเดียว สงสัยเพื่อนจะเกิดมาอีกคน
เพื่อโตได้ยาแก้พิษ
มาอีกแล้วเราไม่กล้าแล้วว่าไม่มีเพื่อน้อ่ะมันไม่มีเพื่อน
โอ เพื่อนไปไหนหมดแล้วเพื่อนตายไปแล้ว
เฮ้ยเอาไปเหยียบศพ เร็ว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 
ตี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 มันตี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 เออ
จ้าจ้าจ้า โอ้โหเพื่อนใช้บาซูก้าเลย
เออเออเออตีมันเลยตีตีเออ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 นาน
เราจะ โอ้ยผมวิกฤตเลย หวยเลื่อนอยู่อ่ะโอ้โหซอมบี้ผู้หญิง เพื่อนออกมาช่วยกันก่อนออกมาช่วยหน่อยอ่ะ
ตีมันตีตีตี
เอาตายเลย
ตายเลยมันตายได้ไงล่ะ
ก็เพื่อนยิงอันนี้มา
โอ้โหเพื่อนยิงด้วยบาซูก้าเลย
เลเซอร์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 ไม่นะหนูจะตายแล้วแต่ไม่เป็นไรหนูก็เกิดใหม่ได้
เออ
เอ้า
เหลือนิดเดียวเอง
เฮ้ย ตายแล้ว
ใคร
ตายแล้วโดนัทเด็บ
โอ้โดนัทเดทตายละ
ครั้งแรกที่นิวเหลือรอดมาหนูจะตาย
เริ่มไง อืม อย่าชุบมาแล้ว
ยังไม่หมดเหลืออีกอันเดียวเองอันสุดท้าย หนูอยากเก็บไว้แต่ตัวนี้เก็บไม่ได้แล้ว เลือดของฉันมันทุกหายไป นี่หนูกำลังวิ่งไปอยู่ ดูโดนัทเต็มสิมาโดนัท หนูรอดที่จะตายเลยนะ
ตายเรียบร้อย
ตายหมดเลย เอ้า จบแล้ว
จบจบแล้ว อ้าวมา